หลังจากที่นำอะโวคาโดมาปลูกนะคะ ก็จะ ไว้อย่างนี้ค่ะ ให้ เวลากลบนะคะ อย่ากลบให้มิดเมล็ดมัน ก็ประมาณครึ่งหนึ่งครึ่งเมล็ด ถ้างั้นก็จะโตช้า ถ้ากลบไว้แค่ครึ่งเมล็ดอะค่ะ ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็รดน้ำนะคะ รดน้ำเขา เขาเย็นๆหน่อยค่ะ ปลูกแค่นี้ค่ะแล้วเขาก็จะโต โตเร็วต้นโต ด้วยปีหนึ่งต้นใหญ่ รากแข็งแรงและมีรากแก้วด้วย เพราะฉะนั้น เราจะอัปเดตให้ดูนะคะว่า ระยะเวลาผ่านไปเนี่ยเขาจะโตแค่ไหน1 เดือนก็จะโตแค่ไหน วันนี้วันที่ 28 ธันวา ก็จะมาถ่ายอีกทีหนึ่งวันที่ 28 มกรา ติดตามชมนะคะ สวัสดีค่ะ